ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง บริเวณประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำท่าถั่ว จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน นายณัฐพลสงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายชูชาติรักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน และผู้เกี่ยวข้อง รายงานสรุปสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำ สำหรับการบริหารจัดการน้ำในคลองประเวศบุรีรมย์ ซึ่งเป็นคลองหลักที่ใช้ระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยกรมชลประทานได้สูบระบายน้ำในคลองประเวศออกทางสถานีสูบน้ำประเวศบุรีรมย์ลงสู่คลองพระองค์ชยานุชิต ก่อนจะสูบระบายออกทางแม่น้ำบางปะกง ผ่านทางสถานีสูบน้ำท่าถั่ว และได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำท่าถั่วเพิ่มอีกจำนวน แปด เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วและยังได้มีการขุดลอกตะกอนดิน บริเวณด้านเหนือของสถานีสูบน้ำท่าถั่วให้กว้างและลึกขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณน้ำได้มากขึ้น ทั้งนี้การเร่งระบายน้ำดังกล่าว จะทำให้ระดับน้ำในคลองประเวศ บริเวณที่ไหลผ่านเขตลาดกระบังลดต่ำลง ซึ่งจะทำให้น้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเขตลาดกระบัง และพื้นที่ใกล้เคียงไหลลงสู่คลองประเวศได้สะดวกมากขึ้น ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ในขณะนี้ และคาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม สถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววันนี้ ส่วนในระยะยาว กรมชลประทานได้วางแผนการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำสถานีสูบน้ำท่าถั่ว ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง หากแล้วเสร็จจะช่วยเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำจากพื้นที่ออกสู่แม่น้ำบางปะกงให้เร็วขึ้นอีกด้วย
ทางกรุงเทพนะฮะมีปริมาณน้ำฝนที่ตกมาเยอะเนี่ย ก็ต้องมีการระบายในส่วนของน้ำในกรุงเทพเนี่ยออกมา แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้มาตรวจดูที่ประตูน้ำท่าถั่วนะครับซึ่ง จะเป็นการระบายจากคลองประเวศมานะครับที่จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวลาดกระบัง มีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำนะฮะ ขณะนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำเนี่ยเป็นสิบหกตัวนะครับ สามารถระบายน้ำออกจากลาดกระบังเนี่ยจากคลองประเวศเนี่ยได้ประมาณหกล้าน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่มีอะไรเข้ามามากในเรื่องของฝนนะครับ ทางลาดกระบังก็จะคลี่คลายลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ประมาณ สองสาม วันเนี่ยครับก็จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ กรมชลประทานทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้กำชับในส่วนกรมชลประทานไปแล้วว่าเครื่องมือต้องพร้อมคนต้องพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะแล้วก็เตรียมในการพร่องน้ำเตรียมในการตัดน้ำที่จะเข้าไปสู่ชุมชนนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่าพยายามไม่ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับก็ต้องทำบริหารควบคู่กันไปนะบริหารน้ำไม่ให้ท่วมแล้วก็บริหารน้ำไม่ให้กระทบเกษตรกรด้วยที่เราคาดว่าจะได้รับผลกระทบก็คือในส่วนของนานะที่กำลังจะเก็บเกี่ยวแต่วันนี้มาได้ทราบว่าในส่วนของนาในพื้นที่บางปะกงตรงนี้เนี่ย สองพัน กว่าไร่เนี่ยก็กำลังเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบนะ ก็เราจะพยายามบริหารโดยที่ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มครับ